ก็วันนี้ก็เหนื่อยมากครับ <laughs> แล้วก็มึงใกล้กูไปไหม
อ้าวแค่ยี่สิบสี่อ่ะ
มึงมึงว่าเขาเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ไม่ได้ดูหน้าดิ
สวัสดีครับพบกับผมรายการ PAIROJ นะครับวันนี้เราก็มาถ่ายรูปเล่นที่สะพานพุทธนะครับเรามีนางแบบของเรา ชวนพลอยมาถ่ายรูปด้วยนะว่างวันนี้ว่างใช่ไหม
ใช่
หมายถึงเวลา
สถานะด้วยแล้วก็เวลาด้วยว่างหมดเลย
เออ หน้าหน้าตาเหมือนเลิฟรักนะเห็นไหมไอ้ลองเล่นลองเล่น
ยังไงอ่ะ
ก็เล่นไปเลย แค่นี้พอแค่นี้พอไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวถ่ายรูปเล่นกันไปไปเลยดีกว่า
การมาถ่ายรูปเล่นที่สะพานพุทธนะครับก็ควรมาช่วงเย็นๆนะครับสามโมงสี่โมงนะครับเป็นช่วงที่แสงกำลังสวยครับวันนี้ผมก็ใช้เลนส์ระยะแปดสิบห้านะครับมุมแรกนะครับแล้วก็ให้นางแบบเรายืนตรงกลางเลยนะครับ prop ของเราคือไอติมเนสเล่นะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับแต่อยากถ่ายเอง
อ่าฮะ มากินเลยเหรอ ถ่ายเล่นก่อน อ่าฮะอ่าฮะแล้วหันมองกล้องนะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะให้นางแบบเรามานั่งบ้างนะครับก็แล้วผมก็จะถ่ายกดลงไปนะครับ ตรงมุมเสานี้ก็เล่นได้นะครับแล้วก็จะให้นางแบบเรามายืนพิงๆนะครับแล้วก็เผลอๆบ้างมองกล้องบ้างนะครับ สะพานพุทธก็มีมุมให้เล่นเยอะนะครับก็ ตรงนี้เสากับคานมัน slope ไปทางเดียวกันพอดีนะครับผมก็จะใช้ ตัวเสาเป็นฉากหน้านะครับ
มันกำลังดึงเชือกขึ้น
ตรงกลางสะพานนะครับก็จะเป็นมุมยอดนิยมนะครับ ที่หลายๆคนชอบมานั่งถ่ายรูปข้างบนนะครับ ผมก็จะถ่ายย้อนแสงนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีริมไลท์ขึ้นที่ผมนะครับ แล้วก็ให้นางแบบเราเอามือบังแดดบ้างนะครับ หรือรวบผมเล่นกับผมบ้าง แล้วก็มุมสุดท้ายของเรานะครับ เราก็จะข้ามไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เราจะไปถ่ายกับพระอาทิตย์นะครับ อาจจะทำเหมือนให้นางแบบเรากำลังกำพระอาทิตย์นะครับ ลองดีไซน์กันดูนะครับ
มือมาอีกมือมาอีกต่ำลงนิดนึง หันมามองกล้องอ่าดีหนึ่งสองสาม ดีดีดี ครับก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ครับก็กดมาไม่ยั้งเหมือนกันวันนี้สดใสมากคุณพลอยขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์มานะครับเดี๋ยวก็ พลอยหน้าเหมือน
ห้ามบอกอย่างนั้น
เลิฟรัก
ทำไมอ่ะ
อายเขาคนอื่น
ต้องบอก เลิฟรักหน้าเหมือนพลอย
ไม่ใช่
เป็นไงสนุกไหมคุณพลอย
ค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
ไม่คุยพูดรู้เรื่องไหม ครั้งหน้ามาไหม ครั้งหน้ามาไหม
มา
ใส่หน้าแล้ว
มามามาต้องมาอีกแน่นอน
ให้คนอื่นมา คนอื่นมาด้วยได้ไหม ให้คนอื่นมาเลยนะ
ใครครับ
ใคร
ไม่เผื่อมีคนอื่นมา
อ๋อ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า
ดูมาดูกันว่าจะเป็นใคร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย